ศาลสั่งจำคุก2อดีตอัยการ พาดหัวข่าวเป็นข่าวใหญ่โต ในโซเชียล และในสื่อมวลชนทุกแขนงครับ สร้างความอับอายขายหน้า เกิดขึ้นในวงการยุติธรรม โดยเฉพาะ วงการ อัยการครับ พนักงานอัยการมีอำนาจ ที่จะสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้อง ใช้อำนาจกึ่งตุลาการคือสั่งไม่ฟ้อง และสั่งฟ้องผู้กระทำความผิด ที่พนักงานสอบสวนได้ทำสำนวนส่งมานะครับ ข่าวเรื่องนี้2อัยการที่ถูกจำคุกที่ศาลจำคุก3ปีและ2ปีตามลำดับ เป็นอดีต รองอัยการสูงสุดนะครับโอ้โหตำแหน่ง สูงสุดเลยและเป็น อดีตอัยการอาวุโส ทำมาหากินประกอบอาชีพเป็นอัยการมาตลอดชีวิต มาเสียมวย ในกรณีของ มหากาพย์คดีบอสอยู่วิทยากระทิงแดงขับรถชนนายดาบตำรวจเสียชีวิตลากคนที่ถูกชนลากศพไปประมาณ100 กว่าเมตรครับ เป็นมหากาพย์ยาวนานเหลือเกินตั้งแต่ปี 2555 ผมเรียนกฎหมายจากนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ ฟัง ข่าวนี้แล้วเศร้าใจครับ เอ็งกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอก แต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทคาดสินบน เรามันชนชั้นปัญญาตุลาการ นี่คือพระราชบิดากฎหมายไทย ได้เขียนกลอนไว้เตือนสติแก่ผู้ประกอบสัมมาอาชีพเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมครับ เกลือเป็นหนอนสร้างความเสียหายอับอาย ผมว่าโทสานุโทษ ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบมาตรา 157 3 ปีหรือ 2 ปีจะน้อยไปหรือเปล่า ต้องดูคำพิพากษาศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาต่อไปครับ เป็นอัยการกังฉิน ฟ้าดินพิโรธเดียดฉัน จึงพร้อมใจโทสา ลงทัน ตกนรกโลกันอเวจี นี่แหละครับ กระบวนการยุติธรรมไม่ว่าพวกสาอัยการหรือทนายความตำรวจ ถ้ามีกรณีกังฉินปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ สมัยพุทธกาลบอกว่าพวกนี้ ถ้ามีอาชีพเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเป็นอัยการกังฉินนี่ตายไปจะตายไปเป็นเปรตครับ มีปากเท่ารูเข็ม เวลาจะกินก็เอาเล็บยาวๆตัวเองไถ เถือเนื้อตัวเองกิน ผ่านรูเข็มไป มีลูกอัณฑะใหญ่เท่ารถ ล้อรถ10 ล้อครับไปไหนก็หอบลูกอัณฑะไป นี่เป็นที่สมเพชเวทนาอย่างยิ่ง พวกตุลาการพวกอัยการกังฉินนะครับเป็นอัยการกังฉินฟ้าดินพิโรธเดียดฉัน จึงพร้อมใจโทสาลงทัน ตกนรกโลกันอเวจี ลงโทษให้สาสมครับ อย่าให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่กระบวนการยุติธรรมต่อไป ให้กำลังใจคนที่บริสุทธิ์นะครับให้กำลังใจศาลที่ กล้าหาญพิพากษาลงโทษอดีต รองอัยการสูงสุดและอัยการอาวุโสครับที่กังฉินในการปฏิบัติหน้าที่ครับ